แหวนค่ะแหวนเงินนะคะแล้วก็มีประคำ5 เมตร สำหรับแหวนเงินวงนี้นะคะ เป็นเงินแท้แล้วก็ประดับด้วยประคำทั้งหมด5 เม็ด สวัสดีท่านสมาชิกทุกท่านเลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเนาะยิ่งแชร์ลงกลุ่มยิ่งดีเลยค่ะ พี่อูสวัสดีค่ะ พี่ทวินสวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านเลยคุณศิวพล คุณอันธิกาคุณจิราพรนะคะ สำหรับ นะคะตะกี้เราดูสร้อยประคำไปแล้วเนาะ อันนี้เป็นแหวนนะคะแหวนเงินนะคะ น่าจะเป็นนิ้วคุณผู้ชายเนาะค่อนข้างหรู ประดับด้วยประคำ5 เม็ด นะคะเราจะใส่ กับประคำก็ได้นะคะโอ้ก็เข้ากันนะคะ แหวนเงินวงนี้นะคะ จัดโปรโมชั่นอยู่ที่ จาก 20,000 นะคะจัดโปรอยู่ที่ 9,999 บาทมีวงเดียวนะคะสำหรับวันนี้มีวงเดียว เป็นเงินแท้นะคะเงินแท้แล้วก็มีประคำ5 เม็ดค่ะ จัดโปรอยู่ที่ 9,999 บาท นะคะใส่กับประคำก็สวย นะคะเท่านั้นยังไม่พอนะคะ ก็ยังมีกำไลประคำด้วยนะคะกำไลประคำเหล็กไหล ซึ่งตอนนี้เนี่ยเหลืออยู่แค่สองวงเท่านั้น เป็นชุดเงินนะคะจริงๆจะมีพิงโก มีทองมีเงินนะคะแต่ว่าพิงโกกับทองขายไปหมดแล้วนะคะตอนนี้เหลือแต่เงินนะคะ เป็นกำไลประคำ เหล็กไหลนะคะมีเหล็กไหลทั้งหมด5 เมตรนะคะตัวเรือนเป็นเงิน ซึ่ง เราจัดโปรโมชั่นนะคะ จาก 40,000 นะคะจาก 40,000 เป็นเงินแท้นะคะ จัดโปรอยู่ที่ 19,999 บาทนะคะเป็นกำไลค่ะ2ล็อก2ชั้นนะคะแข็งแรง นี่ค่ะ นะคะ ตอนนี้เนี่ยทั้งสาขาชลบุรีเนี่ยเหลือแค่สองวงเท่านั้นนะคะเนี่ยใส่กับแหวนก็สวย ให้ดูโชว์แหวนด้วย เดี๋ยวผู้จะใส่ให้ดูเนาะเดี๋ยวถอดประคำก่อน เก็บประคำ ขายดีนะคะ สวย บางคน อยากจะใส่แบบ อุ้ยนี่ นะคะ ล็อกที่1นะคะ แล้วก็ล็อกที่2มันจะแน่นหนานะคะ หลุดยากค่ะ เป็นกำไลก็สวยงามค่ะ สวยงาม นะคะ เหลือ2วงสุดท้ายนะคะ 19,999 บาท ตัวเรือนเป็นเงินนะคะ ประดับด้วยประคำ เม็ดประคำ เหล็กไหลที่อธิษฐานจิตโดยสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะคะ เหลือ2วงสุดท้ายแล้วนะคะ ไม่มีแล้ว ใส่กับแหวน โอ้ ใครที่แบบว่า สายประคำนะคะ เหมาะมากเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดู ข้อมือ เลสข้อมือหยกแกะสลักกันบ้าง นะคะ แล้วก็ประดับด้วยเม็ดประคำ2เม็ดค่ะ งดงาม แกะกำไลก่อนเนาะ เลสข้อมือนี้นะคะก็ เป็นหยกพม่าธรรมชาติไทยเอค่ะ สวยงามทุกชิ้นเลย ขอบพระคุณนะคะ คุณ พี่ทวีนขอบคุณค่ะ เลสข้อมือนี้นะคะ เป็นหยกพม่าธรรมชาตินะคะ ไทยเอแกะสลักลวดลายนะคะ สวยงาม ตัวเรือนเป็นเงินนะคะ แล้วก็ประดับเม็ดประคำ2เม็ดนี้นะคะ ตัวล็อกเป็นล็อก2ชั้นนะคะ กดตรงนี้ เล็บปุ้มไม่ค่อยมีเนาะก็เลย ดูเหมือนแกะยากเนาะ แกะได้แล้ว นะคะ เป็นตัวล็อก2ชั้น ล็อกนี้1ชั้น ล็อกนี้1ชั้น แล้วก็ล็อกตรงนี้อีก1ชั้นนะคะผมจะใส่ให้ดูเนาะ สำหรับ สร้อย ข้อมือนะคะ อันนี้ก็เหมาะกับท่านชายนะคะ เพราะค่อนข้างใหญ่ เป็นหยกพม่าธรรมชาติไทยเอแกะสลักลวดลายนะคะ สีเขียวจักรพรรดินะคะ ลวดลายของเขาจะเป็น เหมือน เขาเรียกไม้เลื้อยเนาะ ไม้เลื้อย แล้วก็มีเงินจีนโบราณนะคะ เส้นนี้ปกติ 50,000 บาท วันนี้จัดโปรอยู่ที่ 25,000 บาทเท่านั้นนะคะ ไซส์นี้จะมีแค่เส้นเดียว 25,000 ค่ะ นะคะ เป็นเลสข้อมือ จะมี ไซส์ อ๋อ เดี๋ยวนะคะ นี่ก็จะ เขียวขึ้นมาค่ะ สำหรับเลสข้อมือนะคะเลสข้อมือ ที่แกะสลัก จะเหลือแค่ 3 เส้นเท่านั้นนะคะทั้งสาขาชลบุรีนะคะก็ตัวเรือนนะคะจะเป็นเงิน นะคะจะเป็นเงินแล้วก็ประดับด้วยเหล็กไหล2เม็ดนะคะแล้วก็หยกเป็นหยกไทเอนะคะหยกพม่าเขียวจักรพรรดิไทเอแกะสลักลวดลายค่ะ นะคะแล้วก็ล้อมเพชร สำหรับ2เส้นนี้นะคะปกติจัดโปรอยู่ที่ 25,000 นะคะ 25,000 ราคา 50,000 จัดโปรอยู่ที่ 25,000 นะคะตะกี้ปุ้มแจ้งอันนี้นะคะอันนี้เนี่ย 30,000 เพราะใหญ่ขึ้นมาหน่อยแล้วก็ตัวเลสมี2เส้นนะคะ 25,000 แล้วก็ 30,000 ค่ะ อันนี้ตัวเนื้อหยกจะเยอะกว่านะคะแล้วก็จะมี ออกดำนะคะแจมแจมหยกดำแจมแจม 25,000 กับ 30,000 นะคะ เป็นหยก พม่าไทยเอเขียวจักรพรรดิแกะสลักลวดลายนะคะ ตัวเรือนเป็นเงินแล้วก็ประดับด้วยเหล็กไหล2เม็ดนะคะ สวยงามตามท้องเรื่อง อันนี้จะเหมาะของท่านชายเนาะเพราะว่าตัวสร้อยเป็น2เส้นติดกันนะคะแล้วก็อันนี้น่าจะเหมาะท่านหญิงนะคะเพราะว่าจะเล็กลงมาหน่อยแล้วก็ตัวเลสสายเลสจะเล็ก เส้นเดี่ยวเนาะ 25,000 และ 30,000 แหวนหยกไทเอค่ะอันนี้เป็นของท่านชาย นะคะอันนี้เป็นแหวนหยกไทเอนะคะเขียว Green Apple นะคะ วงนี้นะคะจะค่อนข้างใหญ่ เนื้อหยกเต็มๆเลยนะคะเป็นหยก พม่า ธรรมชาติไทเอ Green Apple นะคะ สำหรับวงนี้เนี่ย ตัวเรือนนะคะชุบทองนะคะ แล้วก็ล้อมเพชรหยกนี่เป็นกรีนเขียว Green Apple เนาะใส่ให้ดู ท่านใดชอบนะคะก็ถาม inbox มาได้เลยว่าไซส์เท่าไหร่นะคะสำหรับวงนี้เนี่ยจาก 60,000 เราจัดโปรอยู่ที่ 30,000 นะคะ สำหรับวงนี้ จาก 60,000 จัดโปรอยู่ที่ 30,000 นะคะเป็นหยกไทเอ สวยงามนะคะ บางท่านจะชอบสะสมหยกไทเอนะคะส่วนวงนี้นะคะตัวเรือนจะเป็นสี่เหลี่ยมเนาะ เป็นเงินชุบทองคำขาวนะคะ แล้วก็สีเขียว Green Apple นะคะเป็นหยกไทเอนะคะ สำหรับวงนี้นะคะจาก 50,000 จัดโปรอยู่ที่ 25,000 ค่ะ นะคะ 30,000 และ 25,000 อยู่ที่ชอบดีไซน์ไหนนะคะ แต่ว่าเป็นหยกพม่าธรรมชาติไทยเอทั้งคู่เลยนะคะ สีเขียว Green Apple ค่ะ ธรรมชาติเลยเนาะไม่มีการปรับปรุงคุณภาพใดๆ สวยงาม อันนี้ก็จะออกแนวท่านชายเนาะ อันนี้ก็ได้ทั้งหญิงทั้งชายเลยนะคะ แบบนี้ดีไซน์นี้มีแค่วงเดียวเท่านั้นนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวยงามมาก ทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูของคุณผู้หญิงกันบ้าง แหวนไทยเอ ปุ้มเก็บก่อนเนาะ อันนี้น้ำสวยมาก มีวงเดียวนะคะ วงนี้เป็นหยกพม่าธรรมชาติไทยเอสวยงามจริงๆ จริงๆแล้วเขาจะมีคู่กับอีกวงหนึ่งนะคะ เป็นของคุณผู้ชายแต่ว่าขายไปเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยงามเช่นกันผมใส่ให้ดูเนาะสำหรับวงนี้เนี่ย เป็นหยกพม่าธรรมชาติไทยเอสวยงาม จัดโปรโมชั่นนะคะจาก 50,000 นะคะ จัดโปรอยู่ที่ 25,000 เท่านั้นค่ะ มีวงเดียวนะคะ ดีไซน์สำหรับคุณผู้หญิงเลยนะคะ 25,000 นะคะ อันนี้เป็นเกรด top คุณภาพเลยค่ะ จาก 50,000 นะคะ เป็นไทเอนะคะ หยกธรรมชาติ เขียวพม่าธรรมชาติ สวยงามมาก ลองดูนะคะ บางคนเนี่ยก็จะชอบแบบว่าเนื้อตันๆนะคะ บางคนก็จะชอบแบบว่าเนื้อแก้ว เห็นไหมคะ เขาก็จะมีความแตกต่างระหว่างเนื้อแก้วใสแล้วก็เนื้อตัน สวยทั้งสองแบบนะคะ อยู่ที่ความชอบเนาะ ตัวเรือนเป็นเงินชุบทองคำขาวนะคะ 25,000 นะคะ อันนี้มีวงเดียวเท่านั้นนะคะ จริงๆเขามาเป็นคู่นะคะ มีของคุณผู้ชาย แต่ของคุณผู้ชายออกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นของคุณผู้หญิงนะคะ จัดโปรอยู่ที่ 25,000 จ้านะคะ อันนี้เป็นหยกไทเอเลยนะคะ สามวงนี้ชอบวงไหนก็ทัก inbox มาได้เลยนะคะสำหรับแหวนหยกไทเอ แล้วก็พิเศษเลยนะคะ จะมีไทเออีกหนึ่งวง ใครชอบความอลังการ ใครชอบมังกรนะคะ การใส่แหวนเนี่ย มันก็มีเทคนิคมีเคล็ดลับนะคะ ถ้าใส่นิ้วโป้งเนี่ยก็จะทำให้ มีความมั่นใจมากขึ้นนะคะ บางคนขาดความมั่นใจนะคะ พอใส่แหวนนิ้วโป้งก็จะทำให้คนคนนั้นมีความมั่นใจ ถ้าเป็นนิ้วชี้นะคะ ก็จะเสริมหน้าที่การงานให้เจริญก้าวหน้านะคะ เพราะว่านิ้วชี้เนี่ย จะบ่งบอกถึงการมีเหตุมีผลความเป็นผู้นำ ถ้าใส่นิ้วกลางนะคะ จะแทนความหมายของการตัดสินใจควบคุมอารมณ์ได้ดี ส่วนนิ้วนางนะคะ จะแทนในเรื่องของทักษะความสามารถในแต่ละด้านนะคะ นิ้วนางด้านซ้ายนะคะ จะเสริมความคิดสร้างสรรค์ มีไอเดียใหม่ๆ ถ้าเป็นนิ้วนางข้างขวานะคะ เขาเรียกว่าจะจัดระเบียบเรียบร้อยต่างๆในชีวิตได้ดีนะคะ ใครที่ชอบใส่แหวนนิ้วก้อยนะคะ เขาจะเสริมทักษะการสื่อสารเจรจาต่อรองนะคะ เป็นพวกงานเซลล์นี่เหมาะมาก งานบันเทิงนะคะ เสริมให้คนเชื่อถือในคำพูดนะคะ นี่วิธีการใส่แหวนนะคะ หลักการใส่แหวน อันนี้เดี๋ยวจะมี อย่างที่ปุ้มบอกว่าอีกหนึ่งวง
และตอนนี้นะคะ ทางสาขาชลบุรีนะคะ เป็นสาขาที่ใกล้กรุงเทพที่สุดนะคะ ก็ทำการเปิดให้ท่านสมาชิกนะคะ แล้วก็คุณลูกค้าทั่วๆไปนะคะ สามารถเดินทางเข้ามาเยี่ยมชม ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกเก่าหยกโบราณนะคะ รวมถึง พระสมเด็จนะคะ ในกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ แถมยังมีห้องอยู่ดีมีสุขนะคะ ก็คือมากราบสักการะ รูปเหมือนนะคะ ของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี หลวงปู่ทวดนะคะ แล้วก็พระเกจิดังๆอีกหลายท่านนะคะ โดยชั้นที่1นะคะ เราก็จะมีบริการนะคะ ทั้งอาหารเช้าและเครื่องดื่มนะคะ หลากหลายเยอะแยะมากมายนะคะ อร่อยทุกเมนูเลยนะคะ ก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะคะ เราเปิดร้านตั้งแต่ 7 โมงเช้านะคะ บรรยากาศข้างในก็สบายๆ เป็นกันเอง แอร์เย็นฉ่ำๆนะคะ เราสไตล์การตกแต่งร้านก็นะคะ เรียบๆง่ายๆ สไตล์โมเดิร์นนะคะ โดยทางร้านเราจะยึดคอนเซปต์ของท่านประธานศูนย์นะคะ ก็คือสะอาดระบบระเบียบและพัฒนานะคะ ทางร้านจะเน้นความสะอาดเป็นหลักนะคะ ความสะดวกสบายนะคะ ส่วนเครื่องดื่มนะคะ เราก็ใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพนะคะ เพราะว่าเราใส่ใจในคุณภาพของเครื่องดื่มและอาหาร เพราะทุกคนที่เข้ามานะคะ ก็ต้องการมารีแลกซ์ผ่อนคลายนะคะ ได้มาดื่มเครื่องดื่มอร่อยๆ อาหารรสชาติดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่ร้านเราตระหนักถึงค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ด้านในก็ยังมีมุมนะคะสำหรับครอบครัวสามารถมานั่งทานอาหารรับเครื่องดื่มด้านในได้นะคะ บรรยากาศของเรานะคะ โดยเฉพาะอาหารที่นี่รสชาติอาหารนะคะ อร่อยมากค่ะ อยากให้มาลองชิมกันนะคะ แล้วก็ด้านในก็ยังมี ที่นั่งทานอาหาร แล้วก็ มีภาพทอทังก้านะคะ อายุหลักร้อยปีให้ชมด้วยนะคะ มีให้สแกน QR code นะคะ จะได้ทราบประวัติว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ก็ยังมีก้อนหยกดิบนะคะ ที่ท่านเห็นอยู่นี่เป็น หยก Natural Nephrite นะคะ หยกจีนนะคะ เป็นก้อนหยกดิบที่ยังไม่ผ่านการเจียระไนนะคะ แล้วก็ยังมีตู้นะคะ ตู้หยกไทเอ อันนี้เป็นมุมไทเอนะคะ ด้านบนนะคะก็ยังมี พิพิธภัณฑ์หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกผักกาด หยกหมูสามชั้นตาประทับฮ่องเต้นะคะ หยกเก่าโบราณอายุ หลักหลายพันปีมาให้ชมนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ ก็ยังให้ท่านได้มากราบสักการะนะคะ รูปเหมือนนะคะ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีหลวงปู่ทวด เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ก็ยังมีหลวงพ่ออยู่ดีมีสุขเงินทองเพิ่มพูน จงรวยมั่นคงมาให้เรากราบสักการะขอพร นะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ก็ยังเป็นการเปิดกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ มีพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ หลากหลายเนื้อหลากหลายแม่พิมพ์นะคะ แล้วก็ยังมีหลวงปู่ทวด พระกิ่งปวเรศอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ท่านใดที่มาที่ชั้นนี้เนี่ยไม่อยากจะลงกันเลยทีเดียวค่ะ ยิ่งเดินยิ่งเพลินนะคะ ได้ความรู้ด้วยนะคะ แล้วก็มีพระหลากหลายพิมพ์ที่เรายังไม่เคยเห็นนะคะ ถือว่าห้องนี้เนี่ย คุ้มค่ามากๆค่ะ วิจิตรงดงามตะการตานะคะ อยากเชิญชวนนะคะ ให้ท่านสมาชิกนะคะ เดินทางมาที่สาขาชลบุรีกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดที่ชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ จะได้มีท่านสมาชิกหลายๆท่านมารู้จักกับสาขาชลบุรีมากขึ้นค่ะ และทางสาขาชลบุรีนะคะ ยังมีการไลฟ์สดเกี่ยวกับการประมูลพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ ทุกวันศุกร์เวลา1ทุ่มตรงนะคะ ส่วนการประมูลหยกนะคะ อัญมณีหยกสวยๆนะคะ ก็จะเป็นวันเสาร์1ทุ่มตรงเช่นกันค่ะ การไลฟ์สดนี้สามารถชมได้ทางช่องทางเพจ Facebook Live นะคะ หรือชมย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube นะคะ ชื่อช่องว่าศูนย์มหาสมบัติ3แผ่นดิน สาขาชลบุรีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ